ถัดมาครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในหัวข้อที่ 17 นะครับชื่อเรื่องว่าของแข็งและของไหลนะครับ ก่อนจะเริ่มกันเนี่ยบอกก่อนแล้วกันนะฮะเวลาพูดว่าของแข็งและของไหลเนี่ยของแข็งก็คือเรื่องของสภาพยืดหยุ่นนะครับของวัสดุหรือของวัตถุก็ได้เนาะก็คือเรื่องของค่าโมดูลัสของยางความเค้นความเครียดพวกนั้นนั่นเองแต่ทีนี้ครับไอ้พวกนั้นเนี่ยมันออกสอบได้ไหมออกสอบได้คือน่าสนใจมากเลยนะถ้าจะออกสอบนะครับแล้วเอาจริงเนี่ยอาจจะออกสอบมา1ข้อกับของแข็งกับของไหลเนี่ยคือพวกออกของเหลวนะครับอีก1ข้อด้วยซ้ำนะครับทีนี้เนี่ยก็เลยเล็งไว้นะครับว่าข้อสอบที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของเหลวไว้ก่อนเนาะคือพวกโมดูลัสของยางมันไม่ได้ยากจริงไหมครับหวังว่าทุกคนจะทำตรงนั้นได้แต่ข้อนี้ครับเป็นข้อที่พี่โคตรจะสนใจเลยนะครับเป็นข้อสอบที่ออกมาปีที่แล้วเห็นครั้งแรกเนี่ยน่ากลัวมากนะหน้าตาดูน่ากลัวมากลองดูไหมครับข้อนี้ครับเขาบอกว่ามันชื่อเรื่องของแข็งและของไหลนะครับเป็นข้อสอบจริงนะครับ A-Level Physics นะครับปีล่าสุดเลยเห็น choice ไหมล่ะเห็น choice ก็หลอนแล้วจริงไหมครับนะลองดูกันนะฮะเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวเราอะครับไปทำการเอียงกาน้ำชานะครับที่มีรูเปิดโดยให้ปากพวยณตำแหน่ง A ปากพวยพูดชัดๆนะครับพวยนะครับนะโอเคนะตำแหน่ง A อยู่ตรงนี้ได้ไหมตำแหน่ง A นะครับมีพื้นที่หน้าตัดเนาะเป็น A ใหญ่ใช่ไหมก็คือตรงนี้อ่ะก็ได้ตรงนี้จริงไหมเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนแล้วกันนะกันหลงกันงงนะฮะอันนี้ A ใหญ่โดยพื้นที่หน้าตัดตรงนี้ครับมันทำมุมเนาะเทต้านะครับกับแนวระดับซึ่งก็ชัดเจนจริงปะระยะทางครับจากผิวน้ำชาก็คือตรงอ่อนหน้าตำแหน่ง B คือตรงนี้ใช่ไหมถึงตำแหน่ง C ตรงนี้เนี่ยเท่ากับ H ก็คือตัวนี้นะครับเรียบร้อยทุกอย่างครบนะแล้วก็ระยะทางครับจากตำแหน่ง A นะครับถึงตำแหน่ง C เท่ากับ L คือตรงนี้อ่ะครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับคำถามถามว่าอัตราการไหลนะครับของน้ำชาเนี่ยที่ปากพวยณตำแหน่ง A เนี่ยมีค่าประมาณเท่าใดโอเคไหมกำหนดให้น้ำชาไหลอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมออัตราการลดลงของระดับน้ำในกาน้ำชาช้ามากๆจนประมาณเป็น0แล้วก็ G เป็นขนาดของความเร่งโน้มถ่วงข้อนี้นะถามอัตราการไหลนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ถามอัตราเร็วอะทันปะอัตราการไหลกับอัตราเร็วเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับอัตราการไหลเนี่ยมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินะครับอัตราเร็วมีหน่วยเป็นเมตรต่อวิมันจะไม่เหมือนกันนะครับข้อนี้ก็เลยเล็งว่างั้นตอนเนี้ยเอางี้นะเผื่อเราไม่รู้ครับว่ามันถามตัวอะไรกันแน่นะครับนะให้เราไปลองเล็ง choice ได้ไหมลองเล็ง choice ดูครับว่าโอเคมันน่าจะเป็นตัวแปรอะไรทำนองนี้ได้ไหมครับเอาลองดูลองเช็ค choice ก่อนเนาะอย่าง choice หนึ่งนะครับนะรอเวลาเช็ค choice ให้เช็คจากหน่วยนะครับลองเช็คจากหน่วยดูนะอันแรกตัว G หน่วยของเขาเนี่ยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังอะไรยกกำลัง2ได้ไหมครับเอาลองเขียนไปนะอันเนี้ยเมตรนะฮะเมตรได้ตัวนึงนะแล้วก็วิกำลัง2ด้านล่างตัวหนึ่งโอเคไหมครับ อ๋อจริงๆตัวนี้มันอยู่ใน root นะฮะเดี๋ยวเอาเขียนอยู่ใน root ก่อนก็ได้เมตรแล้วก็วิธีกำลังสองอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ h ครับลบ L cos theta คือระยะครับหน่วยเมตรแน่นอนก็จะกลายเป็นเมตรกำลัง2ต่อวินาทีกำลัง2ถอดรากมาก็คือเมตรต่อวิแหละได้ไหมครับเอาเมตรต่อวินะครับไปหารนะครับด้วยตัว a ครั้งหนึ่ง a เนี่ยหน่วยเป็นตารางเมตรนะก็อันนี้จะกลายเป็น1ส่วนเมตรคูณวิก็จะแปลกๆใช่ไหมก็ไม่คิดว่าจะใช่ใช่ไหมครับไอ้อย่างเงี้ยพอเราเช็คปุ๊บเนี่ยก็ค่อนข้างแน่ใจว่า choice หนึ่งเนี่ยก็น่าจะตัดได้เลยคือไม่น่าจะถูกเลยทันไหมไม่น่าจะรอดนะครับนะ choice หนึ่งตัดทิ้งไปก่อน1ตัดทิ้งเนี่ย2ก็จะตัดทิ้งด้วยครับตามทันไหม1กับ2เนี่ยคือบอกนะฮะพี่ยังไม่จะเริ่มเลยนะยังไม่เริ่มทำสักอย่างนะครับตัด choice แล้วนะคือมันไม่ถูกแน่นอนอยู่แล้วนะครับเราบอกแล้วว่าอัตราการไหลเนี่ยมี2ตัวแหละไม่อัตราเร็วก็เป็นอัตราก็เป็นอะไรเป็นอัตราการไหลเลยอะลูกบาศก์เมตรต่อวินะครับซึ่งข้อนี้พี่ก็ค่อนข้างเอียงไปทางอัตราการไหลที่มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวิมากกว่าเนาะ1กับ2ไม่ใช่ละตัดทิ้งไปนะครับก็ที่เหลือเนี่ย3 4 5นะครับหน่วยเดียวกันหมดนะครับลองดูได้นะหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวิทั้งหมดเลยดังนั้นเราก็เลยจะเล็งว่าอ่ะชัดเจนละข้อนี้ต้องการหาอัตราการไหลจริงๆนะครับหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวิข้อนี้จะเริ่มเนี่ยจะเริ่มยังไงดีครับคือเราจะเริ่มยังไงดีครับถ้าเกิดว่าเป็นพี่อาจจะขอเริ่มจากว่าโอเคคิดอะไรไม่ออกเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยดูทรงเลยนะดูทรงเลยนะเบอร์นูลี่แน่นอนทันไหมคิดรู้ได้ไงเบอร์นูลี่ครับเหตุการณ์จริงเนี่ยมันรู้ไม่ยากนะครับเขาบอกเลยนะมันรู้ไม่ยากเพราะความจริงข้อนี้ครับเป็นการประยุกต์มาจากกฎของคุณตอริเชลลี่ทันไหมคือตอริเชลลี่เนี่ยเขาจะบอกว่าระดับน้ำที่พุ่งออกมาทางด้านล่างตัวนี้ครับมันมีอัตราเร็วเท่าไหร่จริงปะใช่ไหมครับแล้วเราก็อาจจะเอาอัตราเร็วตัวนี้ไปคำนวณหาตัวอัตราการไหลณตำแหน่งนี้ทำนองเนี้ยว่าง่ายๆได้ไหมครับนะทำนองนี้เนาะทีนี้ครับพี่ก็เล็งแล้วว่าเดี๋ยวเราไปหากันว่าตำแหน่ง A เนี่ยอัตราเร็วเนี่ยเท่าไหร่ทันไหมเทียบกับตำแหน่งตัวนี้ได้ไหมครับอันนี้พี่ไม่สนใจอะ C ไม่ค่อยสนทันปะดูตำแหน่งนี้ได้ไหมนะเริ่มนะครับเริ่มนะครับขอเรียกตำแหน่ง B ว่าเป็นตำแหน่งที่1ตำแหน่ง A ว่าเป็นตำแหน่งที่2 1กับ2ตัวนี้และ UAD ครับพี่ก็ตั้งสมการเบอร์นูลี่เลยได้ไหมครับเขียนเลยนะฮะเดี๋ยวเราก่อนว่า1ฮะเดี๋ยวเราจะหา V กันหานะครับ V ขอเรียก V 2แล้วกันนะจากสมการของคุณเบอร์นูลี่ตั้งว่าจากเบอร์นูลี่เนาะเบอร์นูลี่เขียนงี้นะฮะเบอร์นูนะครับลี่นะฮะ equation นะครับตั้งว่าจากใช่ไหม P1 นะฮะความดัน1เนาะบวกกับ rho G H1 บวกกับ1ส่วน2ได้ไหม rho นะ V1 กำลัง2นะครับเท่ากับอะไรนะเท่ากับ P2 ใช่ไหมบวกกับ rho G อะไรครับ H2 ป่ะบวกอะไรฮะบวกกับ1ส่วน2เนาะแล้วก็ rho นะครับแล้วก็ V2 ยกกำลัง2ทุกคนครับดูก่อนนะฮะอันดับแรกเนี่ยตำแหน่ง1คือด้านบนของเราตำแหน่ง B ตัวเนี้ยเห็นไหมครับพี่อุตส่าห์เปิดสู่บรรยากาศให้ถ้าเปิดสู่บรรยากาศแปลว่าความดันเป็นไงความดันเท่ากันกับความดันบรรยากาศครับตัวนี้ PA อ๋อ PA คือ PATM แล้วกันนะPATM แล้วกันนะครับข้อนี้มันจะไม่งงเนาะเหมือนกันครับด้านนอกเนี่ยตำแหน่ง A เลยตัวเนี้ยก็เปิดสู่บรรยากาศไหมใช่ PATM เหมือนกันหมายความว่าตอนนี้ครับความดัน P1 P2 เนี่ยเท่ากันนะได้ไหมอันนี้ก็เขียนนะอันนี้ก็ PATM นะอันนี้ก็เขียนนะฮะอันนี้ก็ PATM นะถ้าเท่ากันตัดกันได้ไหมล่ะเท่ากันลบกันหมดจริงไหมครับอันนี้หายไปได้ไหมโอเคนะเหลืออะไรครับเหลือ V ฮะ V นะฮะ V ตัวนี้ตำแหน่งหนึ่งเนี่ยสังเกตไหมโจทย์บอกว่าอะไรอ่ะบอกว่าอัตราการลดลงของระดับน้ำในกาน้ำชาช้ามากๆจนประมาณเป็นศูนย์อัตราการลดลงประมาณเป็นศูนย์ได้หมายความว่า V เป็นอะไร V เป็นศูนย์ครับได้ไหมV 1ฮะประมาณเป็นศูนย์ครับ ได้ไหมครับศูนย์ก็ศูนย์สิครับศูนย์ก็หายไปสิครับถูกไหมฮะv เป็นศูนย์หายไปเรียบร้อยได้ไหมตำแหน่งหนึ่งครับอยู่สูงจากพื้นขึ้นมาเท่าไหร่ครับเป็นระยะ h เนาะก็ใส่ไปเป็น rho gh ละกันนะฝั่งซ้ายแหละแค่ rho gh แค่เนี้ยได้ไหมฝั่งขวาครับจะเยอะหน่อยนะครับจะเป็น rho เป็น g นะแต่ h 2เนี่ยครับไม่ต้องคิดยังไงฮะคิดแนวดิ่งนะเราจะไม่คิดระยะทางตามแนวราบหรือตามแนวเอียงนะครับถูกปะถ้าได้ความยาว L ครับเราแยกเวกเตอร์ไปด้านนี้มันคือการแตกเวกเตอร์ไกลมุมทันปะแต่ไกลมุมก็กลายเป็น L อะไร L sin ได้ไหมครับก็ใส่ไปเรียบร้อยครับ h 2ก็เท่ากับ L นะครับแล้วก็ sin theta ได้ไหมบวกด้วยนะ1ส่วน2นะครับแล้วก็ rho v 2กำลัง2ครับจบงานกันดีกว่าครับมาฮะเห็น rho เห็น rho เห็น rho ไหมฮะปล่อยทำไมครับตัดทิ้งดีกว่าใช่ปะนะเดี๋ยวเราย้ายไปลบกันนะฮะแล้วก็เอา2ไปคูณแล้วถอด root ครับจบงานกันเราจะได้ v 2ออกมานะเท่ากับอะไรดีครับอ๋อเดี๋ยวก่อนนะย้ายคูณแล้วค่อยถอด root ใช่ไหมกลายเป็น2นะ g นะครับแล้วก็วงเล็บก่อน h ครับลบ L sin theta ครับแบบนี้แล้วค่อยถอด root ได้ไหมอันนี้คืออัตราเร็วของน้ำเนาะขาออกตามทันนะครับนะจากนะครับขั้นตอนที่2ก็จะง่ายมากครับเพราะเมื่อเรารู้ v แล้วอะเวลารู้อัตราเร็วแล้วอะครับการหาอัตราการไหลคือการเอาพื้นที่หน้าตัดคูณอัตราเร็วครับมันจะง่ายมาก2นะครับพี่เขียนนะฮะก็เขียนว่าเดี๋ยวเราจะหาอัตราเร็วคือตัว Q นะอ๋อโทษครับไม่ใช่อัตราเร็วนะครับอัตราการไหลนะครับโจทย์ข้อนี้เขาถามหาอัตราการไหลนะนี่นะครับหาตัว Q พี่ก็ไปตั้งนะครับว่าหา Q ใช่ไหมได้หา Q นะ Q ของเราไม่ยากเลยครับนะเราก็แค่ตั้งว่าอะไรครับตั้งว่า Q เท่ากับ A คูณ V จบละ Q นะเท่ากับการเอา A นะฮะคูณกับ V ซึ่ง V คือ V 2ได้ไหมครับได้อัตราการไหลมานะครับ A คือ A V 2ก็แทนเข้าไปนะ square root ดังกล่าวนะครับตัวนี้ 2g วงเล็บ h ลบ l sin theta ได้ไหมครับข้อนี้เราก็จะจบงานเรียบร้อยครับสามารถที่จะหาตัว Q ได้เนาะตอบข้อไหนดีครับ a square root 2g ลบอะไรนะ h ลบ l sin theta ตอบข้อ5ไหมใช่ไหมครับอันนี้ของเราก็จะจบเรียบร้อยนะครับตอบข้อที่5เคลียร์แล้วนั่นเองเขาบอกนะครับว่าสำหรับเรื่องของของเหลวเนี่ยหรือว่าพวกไอ้พวกที่เราเรียนกันนะครับมันจะมีเรื่องแรงลอยตัวนะครับที่น่าออกสอบได้อีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องของแรงดันนะครับที่ไปกระทำต่อผนังภาชนะออกสอบได้นะครับเรื่องของความดันนะครับที่เป็นความดันผสมเอยนู่นนี่นั่นเอยนะครับพวกนี้ออกสอบได้แต่จริงๆเนี่ยเบอร์นูลี่เนี่ยว่าตามตรงคือไม่คิดว่าจะออกสอบเหมือนกันนะส่วนตัวพี่เทไปทางเรื่องของแรงลอยตัวมากกว่าเพราะออกสอบได้เยอะนะครับได้หลากหลายแนวด้วยนะครับก็ขอฝากทบทวนเรื่องแรงลอยตัวไว้เรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับจบเรียบร้อยสำหรับข้อที่17ครับทุกคนครับผ่านไปนะครับ